คุณผู้ชมครับในคลิปวิดีโอของ Baan Rai Sai Thong ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวตามไปดูคุณแม่เก็บผักภายในสวนกันนะครับไปวางขายที่หน้าบ้านครับ ส่วนแปลงผักนะครับที่ผมพรวนดินที่อยู่ด้านข้างตอนต้นคลิปนะครับแปลงผักตรงนี้ผมจะปลูกหัวไชเท้าครับถ้าใครได้ติดตามคลิปบ้าน Baan Rai Sai Thong ในตอนก่อนๆนะครับจะรู้ว่าแปลงบริเวณนี้เมื่อก่อนเป็นปลูกผักคะน้านะครับเราปลูกผักคะน้าเพื่อกินต้นและกินใบไปแล้วในรอบนี้เราก็ปลูกหัวไชเท้าเพื่อกินหัวบ้างครับเป็นการสลับสับเปลี่ยนการใช้สารอาหารในดินนั่นเองครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยคุณแม่ของผมจะเก็บพืชผักสวนครัวภายในสวนไปวางขายที่หน้าบ้านมีพืชผักอะไรบ้างตามมาดูกันเลยนะครับ
แต่ก่อนที่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ย
มีเจ้าของแล้วล่ะ
นั่นมีแล้ว
อ๋อ นี่เหรอมาห้าบาทเหรอ
เออห้ามบาท
เลย
เอามดเนี่ยเอามดเนี่ย
ขอถั่วงอกมัดหนึ่งเลย
ถั่วงอกที่ไหนถั่วฝักยาว
เออเขามัดหนึ่ง
แอดไปไหน
หวานมาก
อืมหวานมาก โอ้เป็นน้อยนะ
ผมจะมาก
ครับผม เอาคันยกไป
ไปเก็บกัน กาดเป็นเช้าเหมือนกัน กี่มีขายกาด